SPMS EST ฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี เปิดตัวเบียร์ใบหยก แบรนด์แอมบาสเดอร์ฟิล์มกรองแสง สาม เอ็ม พร้อมยกระดับประสบการณ์ด้วยเครือข่าย สาม เอ็ม Pro Shop บริษัท เอส พี Marketing and Sales จำกัด และบริษัท อี เอส ที จำกัด ในฐานะผู้จัดจำหน่ายฟิล์มกรองแสง สาม เอ็ม อย่างเป็นทางการ รายเดียวในประเทศไทย จัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแห่งความสำเร็จ พร้อมเปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์คนใหม่ คุณเบียร์ใบหยก ผู้บริหาร New Gen แห่งตระกูลใบหยก ตอกย้ำภาพลักษณ์ฟิล์มกรองแสงรายแรก และเป็นแบรนด์คุณภาพระดับโลกที่ทันสมัย และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์กลุ่มลูกค้ายุคใหม่ จุดหมายปลายทางสำหรับคนรักรถ ที่ต้องการงานติดตั้งคุณภาพ ตามมาตรฐาน สาม เอ็ม ครบจบในที่เดียว ทั้งฟิล์มกรองแสง ฟิล์มใสกันรอย สติกเกอร์เปลี่ยนสี และเคลือบเซรามิก เราเชื่อว่าการยกระดับมาตรฐานหน้าร้าน และคุณภาพการให้บริการ จะช่วยสร้างความไว้วางใจและความพึงพอใจให้ลูกค้าได้อย่างยั่งยืน
ครับวันนี้ได้เปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์คนแรกของฟิล์มกรองแสงรถยนต์นะครับ เราก็ดีใจมากๆนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะติดตามคุณเบียร์แล้วก็ ฝากสามฟิล์ม สาม เอ็ม ไปด้วยแล้วกันครับ
อย่างการเปิดตัวของคุณเบียร์ในครั้งนี้ค่ะจะช่วยเสริมจุดแข็งให้กับแบรนด์ สาม เอ็ม ยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่อย่างที่เล่าเลยครับคุณเบียร์เป็นคนที่รักรถนะครับ ผมก็มองว่าคุณเบียร์ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว แล้วก็มองว่าเขาเนี่ยเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายของเรานะครับ แล้วก็ไลฟ์สไตล์เนี่ยของเขาเนี่ย ทุกคนทุกเพศทุกวัยเนี่ยสามารถเข้าถึงได้นะครับ เราก็จะรู้สึกว่าแบรนด์เราเนี่ยเป็น user friendly มากขึ้นนะครับ เข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้น เป็น ที่หนึ่งในใจของลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นครับ
สาม เอ็ม เองเรามีนวัตกรรมมาตลอดตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าปี แล้วก็สาม เอ็ม ประเทศไทยอยู่มาเกือบเกือบหกสิบ ปีแล้ว เพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่านวัตกรรมต่างๆ สินค้าต่างๆ ที่มีคุณภาพตอบโจทย์ของการใช้งานของ ผู้ใช้งานแล้วก็ผู้ประกอบการแน่นอน
ครับจริงๆเราก็อย่างที่ผมเล่าไปคร่าวๆตะกี้นะครับเราก็จะมีตั้งแต่ทั้งเรื่องของออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ต่างๆเราพยายามทำ โอ ทู โอ strategy นะครับเราพยายามให้ลูกค้าเนี่ยเข้าถึงเราจากทางออนไลน์นะครับแล้วก็ไปพบเราในในในออนไลน์ที่ในออฟไลน์นะครับที่เป็นเครือข่ายไลน์ของเราเพื่อให้ได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าครับ
ค่ะส่วนพรีเซนเตอร์บ้างค่ะคุณเบียร์รู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากที่ สาม เอ็ม ติดต่อไปให้เป็นพรีเซนเตอร์คนแรก
ก็ดีใจครับเพราะว่าได้ทำอะไรที่มัน เอ่อทำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช้อะไรที่ใช้อยู่แล้วแล้วก็ดีใจและภูมิใจที่จะได้บอกกับคนที่ติดตามเราอ่ะอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกสบายใจที่สุดครับ คือจริงๆมาตรฐานของ สาม เอ็ม อ่ะเขาดี อยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งเอ่อเขาเรียกว่าบริการตอนติดตั้ง บริการหลังการขายอันนี้ผมว่าสำคัญมันไม่ใช่แค่ฟิล์มดีแล้วมันจะจบผมว่ามันอยู่ที่ช่างอยู่ที่เอ่อเขาเรียกพนักงานทีมงานด้วยครับอันนี้สำคัญมากครับ
อย่างในส่วนของฟิล์มของติดตั้งลายอะค่ะกับสาม เอ็ม เนี้ยค่ะ มันพิเศษยังไงบ้างที่จะตอบโจทย์คนรักรถ
คือคีตาไลน์นะครับเป็น patent ของ สาม เอ็ม นะครับจริงๆเป็นเทคโนโลยีที่ สาม เอ็ม สามารถผลิตได้คนเดียวนะครับแล้วเราก็มองว่าจริงมันให้ความเคลียร์ใสชัดที่สุดแล้วนะครับในตลาดรวมถึงยังกันความร้อนได้ดีด้วยครับ รวมหรือแม้กระทั่งพวกฟิล์มใสกันรอยเองนะครับเราก็มีซีรีส์มากขึ้นในปีนี้ที่สามารถตอบโจทย์ลูกค้าในทุกระดับได้ครับ ขอบคุณนะครับเครือข่ายพันธมิตรลูกค้าเราทั้งหมดนะครับที่ร่วมงานในวันนี้แล้วก็ สำคัญอย่างยิ่งครับขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับที่เชื่อมั่นในในแบรนด์ สาม เอ็ม ครับในฟิล์มกรองแสงหรือแม้กระทั่งฟิล์มใสกันรอยแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกท่านจริงครับ
ค่ะพี่สอนมีอะไรอยากจะเสริมหรือเปล่าคะ
ครับก็ต้องขอบคุณทาง อี เอส ที SPMS นะครับแล้วก็คุณเบียร์ด้วยซึ่งเป็น อินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ผู้บริหารธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าคุณเบียร์จะต่อยอดความมั่นใจของแบรนด์ สาม เอ็ม นะครับแล้วก็เข้าไปนั่งอยู่ในใจของ
ครับ
ผู้ผู้ต้องการรายใหม่ๆแน่นอนครับ
ก็ สาม เอ็ม นะครับก็แน่นอนชื่อแค่ชื่อก็เท่แล้วนะครับ สาม เอ็ม เพราะว่า มาตรฐานแล้วก็ worldwide นะครับ ร้อยกว่าปี มันไม่ใช่เรื่องเขาเรียกบังเอิญหรือเรื่องเขาเรียกว่า ฉาบฉวยแน่นอนนะครับ ก็ฝาก สาม เอ็ม นะครับใครที่ที่รักรถตัวเองนะแล้วก็คิดจะเปลี่ยนฟิล์มหรือซื้อรถใหม่หรือถึงอายุเปลี่ยนหรือยังไม่ถึงอายุเปลี่ยนอยากลองใช้นะครับผมว่าก็ฝาก สาม เอ็ม ด้วยครับไม่ใช่เฉพาะฟิล์มกรองแสง
ครับ
กันรอยก็สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเรารักรถเนี่ยเราต้องหาอะไรมา เนาะเขาเรียกว่าคลุมรถ
Protect
protect
ใช่ครับ
ใช่ครับ
รถนะครับ ประมาณนั้นครับฝาก สาม เอ็ม ด้วยครับ
พูดถึงภาพการแข่งขันนิดนึงอะค่ะการแข่งขันของตลาดเป็นยังไงแล้วความท้าทายที่เราจะต้องเจอในปีข้างหน้าด้วยค่ะ
อย่างอย่างที่เล่าให้ฟังเลยครับผมมองว่าทุกวันนี้แบรนด์เยอะมากๆครับที่เข้ามาในไทยหรือแม้กระทั่งเรียนตามตรงนะครับสินค้าจีนก็ค่อนข้างเยอะเข้ามาในไทยทุกวันนี้ผมมองว่า ลูกค้า ผมว่าลูกค้ามองหาสิ่งที่เราสามารถเชื่อมั่นได้นะครับแล้วผมก็มองว่า สาม เอ็ม เนี่ยสามารถตอบโจทย์ลูกค้าตรงนี้ได้
โอกาสที่ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี แล้วก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์ใหม่ เราจะทำยังไงให้เป้าขายเราไป ที่ตั้งตั้งตั้งเป้าไว้อาจจะมีแคมเปญหรือมีอะไรยังไง
ก็จริงๆต้องเดี๋ยวผมไปก่อนแต่สัญญาแน่นอนครับว่าเราจะมีแคมเปญพิเศษออกมาแน่นอนครับ
สามสิบล้านบาทที่
เป็นอะไรฮะ pricing ราคา
ครับเป็นโปรโมชั่นให้กับลูกค้าแน่นอนครับไม่ต้องเป็นห่วง
สามสิบล้านบาทที่เราบอกว่าเราจะลงทุนอ่ะมันจะลงไปในด้านไหนบ้างอะค่ะ
ครับ จริงๆมีทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์เลยครับซึ่งผมผมมองว่าปีนี้เราจะทำให้ลูกค้าเนี่ยมอง สาม เอ็ม แล้วก็คิดถึงเรื่องของฟิล์มมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ได้มองถึงพวกแค่จริงๆ สาม เอ็ม เป็นแบรนด์ที่มีหลายๆอย่างแต่เราอยากให้ลูกค้าเนี่ยเออคิดถึงเรื่องฟิล์มเป็นอันดับแรกเหมือนกันนะครับ
ที่ผ่านมาลูกค้า
จริงๆลูกค้าคือถ้าพูดถึงฟิล์ม สาม เอ็ม ลูกค้ารู้จักแต่ถ้าสมมติเราพูดถึงฟิล์มเนี่ยลูกค้าอาจจะไม่ได้พูดชื่อเราเป็นคนแรกแต่เราอยากให้ลูกค้าเนี่ยคิดถึงเราคิดถึงฟิล์มเราคิดถึงเราเป็นคนแรกให้ได้นะครับ
ฉีกคนที่เขาใช้ของจีนมาใช้ของเราด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับผมผมมองว่าคือคือไม่ได้บอกว่าของจีนไม่ดีนะครับแต่หมายถึงว่าคนที่เข้ามาทำตลาดเนี่ยมันมีหลากหลายมากๆนะครับผมผมมองว่าลูกค้าเนี่ย เออมันมีกระทั่งในเรื่องของการบริการหลังการขายผมมองว่า สาม เอ็ม เนี่ยให้ความเชื่อมั่นในเรื่องนี้ได้มากกว่า
รวมถึงคุณภาพด้วย
ครับใช่ครับ
และการรับประกันด้วย
ครับผม
มันก็คือปัจจัยหนึ่งที่เราดึงคุณเบียร์มาเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ครับ ผมมองว่าที่เราเราดึงคุณเบียร์มาเนี่ยยิ่งเป็นการตอกย้ำมากกว่าว่าเราเนี่ยเอ่อได้มอบสินค้าที่มีคุณภาพให้กับลูกค้าแน่นอน
การของเรา
ครับอย่างที่เล่าให้ฟังเลยผมเล่าให้ฟังตัว สาม เอ็ม Crystalline ไปใช่ไหมครับเราเป็น patent ของเรานะครับผมมองว่ามันก็ยังไม่มีใครสามารถผลิตได้ครับเราเป็นฟิล์มที่ไม่เหมือนใครไม่ใช่ฟิล์มเซรามิกทั่วๆไปที่แบบว่าทุกคนชอบพูดถึงเซรามิกแต่เราพูดถึง Crystalline ครับเราไม่เหมือนใครจริงๆ
แล้วในเรื่องของความยั่งยืนนะคะเราทำอะไรบ้างนะคะ
โห สาม เอ็ม เป็นบริษัทระดับโลกแล้วครับในเรื่องของ อี เอส จี นะครับเราจริงๆทาง สาม เอ็ม เนี่ยต้องให้ความสำคัญอยู่แล้วทั้งในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องของเอ่อโซเชียลใช่เรื่อง governance เนาะ
ทุกสินค้าที่เราผลิตเราจะต้องพิจารณาเรื่องของ อี เอส จี เป็นลำดับแรกเลยตั้งแต่ตอนดีไซน์เลยนะไม่ไม่ใช่เฉพาะการผลิตอย่างเดียว
เศรษฐกิจไม่ดีรถยนต์มันลดลงมันกระทบกับการที่คนจะมาติดฟิล์มน้อยลงไหมหรือว่ามันเป็นยังไง
จากที่ผมบอกผมมองผมมองว่าลูกค้ามองในเรื่องของทั้ง quality แล้วก็ value base มากขึ้นนะครับเราทำยังไงมากกว่าที่เราจะสามารถมอบทั้งคุณภาพแล้วก็ราคาที่เหมาะสมให้กับลูกค้า
ซึ่งลูกค้าก็เชื่อมั่น
ครับก็คิดว่าเชื่อมั่นครับ ยิ่งมีคนเบียร์ยิ่งเชื่อมั่นครับ
ภาพภาพรวมตลาดสามเอ็มเนี่ยต่อจากนี้ค่ะจะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ คือคือจริงๆผมมองว่าในเรื่องของตลาดรถยนต์นะครับเรามาเกือบถึงจุด ที่น่าจะเกือบต่ำสุดแล้วของของเรานะครับเศรษฐกิจมันก็ค่อนข้างขาลงอยู่แล้วผมมองว่าเรา เอ่อเราอาจจะ เริ่มอาจจะมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ได้ในปีหน้า
กำลังซื้อลดลงไหมของลูกค้าแล้วเราคิดว่าเราจะต้องทำยังไง
จริงๆกำลังซื้อลดลงอยู่แล้วครับในในส่วนของลูกค้ากำลังซื้อลดลงอยู่แล้วเพราะว่าเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้เมื่อพวก เอ็น พี แอล ต่างๆนะครับพวก แบงค์ไม่ให้ปล่อยไม่ให้เอ่อคนคนกู้นะครับคนคนเราก็ฝืนนะครับแต่ผมมองว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าเรามีสินค้าที่ตอบโจทย์นะครับแล้วก็สามารถป้องกันแล้วก็ให้คุณภาพที่ดีได้จริงลูกค้าก็ยังเลือกใช้งานอยู่